คราวนี้มาดูกันต่อที่การทดลองของฟรังก์และเฮิรตซ์นะ มาดูนิยามก่อนเขาบอกว่าฟรังก์และเฮิรตซ์เนี่ยได้ทำการทดลองเพื่อสนับสนุนทฤษฎีอะตอมของโบ โบเนี่ยเขากำลังบอกว่าอะตอมเนี่ยมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีอิเล็กตรอนเป็นชั้นๆอยู่ด้านนอก แต่โบเนี่ยมันมีปัญหาคือ ไม่สามารถอธิบายอะตอมอื่นที่มีอิเล็กตรอนมากกว่า1ตัวได้ ฟรังก์และเฮิรตซ์เนี่ยกำลังจะมาช่วยขยายความตรงนี้ โดยการทดลองของเขาเนี่ยมันจะมีการปล่อยอิเล็กตรอนนะ จากแคโทดที่ถูกเร่งด้วยความต่างศักย์ต่างๆกัน ไปชนกับอะตอมของไอปรอททำให้พบว่าถ้าพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนนั้นต่ำกว่า 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์ การชนระหว่างอิเล็กตรอนกับอะตอมของไอปรอทจะเป็นการชนแบบยืดหยุ่น การชนแบบยืดหยุ่นอยู่ในเรื่องโมเมนตัมนะ ก็คือซิกมา EK ก่อนเท่ากับซิกมา EK หลังชน อ่ะ อันนี้ไฮไลท์ไปด้วย แต่ถ้าเพิ่มพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนขึ้นไปจนถึง 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์ อะตอมของปรอทจะเริ่มรับพลังงานจากอิเล็กตรอน และเมื่อเพิ่มพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนขึ้นไปอีก พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่ถ่ายโอนให้อะตอมปรอทก็ยังคงเป็น 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์เท่าเดิม อ่ะ มาดูภาพรวมกันก่อน เช่น รูปนี้มีอะตอมของไอปรอท จากนั้นมีอิเล็กตรอนถูกเร่ง อันนี้มีตารางอยู่ข้างบนด้วย VA คือความต่างศักย์ที่ใช้เร่ง จากนั้นก็วิ่งเข้าไปชนกับอะตอมปรอท จากนั้นเราจะมาดูว่าหลังจากการชนแล้วเนี่ยอิเล็กตรอนเหลือพลังงานเท่าไหร่ วิธีการที่จะดูพลังงานหลังการชน เขาจะมีการใส่สนามไฟฟ้าเข้าไป ฝั่งนี้เป็นศักย์ไฟฟ้าบวกนะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นลบ อิเล็กตรอนพอมันวิ่งเข้าไปในสนามไฟฟ้าจากจุด1ไปถึงจุด2ไม่มีแรงภายนอกมากระทำ เราใช้กฎการอนุรักษ์พลังงานคือ E 1เท่า E 2จุดที่1ตอนวิ่งเข้าไปเนี่ยมันจะมีพลังงานจลน์ จุดที่2มันจะไม่มีพลังงานจลน์ V จะเป็น0เพราะว่าอิเล็กตรอนวิ่งเข้าหาขั้วลบ มันจะเกิดแรงผลักทางไฟฟ้า มาต้านจนกระทั่งอิเล็กตรอนหยุด แต่จุดที่2ที่อิเล็กตรอนหยุดแล้ว มันก็จะมีพลังงานศักย์ไฟฟ้าก็คือ QV ซึ่ง V ตัวเนี้ยมันก็คือ V หยุดตั้งตัวแปรเป็น VS นะ ก็คือ stop เราสามารถวัดได้ เช่นเหตุการณ์ที่1เร่ง 4 โวลต์ V ที่ใช้หยุด 4 โวลต์ ความหมายแบบนี้ก็แปลว่าอิเล็กตรอนไม่ได้เสียพลังงานให้อะตอมเลย เพราะศักย์ไฟฟ้าที่ใช้เร่งกับศักย์ไฟฟ้าที่ใช้หยุดเท่ากัน ตามสมการ E 2ก็เลยเป็นพลังงานศักย์ไฟฟ้า QVS Q เท่ากับประจุอิเล็กตรอนก็เลยกลายเป็นตัวแปร E แบบนี้เร่ง 4 โวลต์ แต่ศักย์ที่ใช้หยุดก็ 4 โวลต์ เราจึงสรุปได้ว่าแบบนี้มันเป็นการชนแบบยืดหยุ่น ไม่มีการสูญเสียพลังงาน อ่ะ เติมนี้เข้าไปก่อน แต่ถ้าเกิดเราทดลองครั้งที่2แล้วเพิ่มความต่างศักย์ที่ใช้เร่งเป็น 5 โวลต์ แล้วก็วิ่งเข้าไปชนกับอะตอมปรอท ศักย์ไฟฟ้าที่เราใช้หยุดมันจะกลายเป็น 0.1 โวลต์ แบบนี้แปลว่ามันเสียพลังงานไปทั้งหมด 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์ไง หรือครั้งที่ 3 เร่ง 6 เหลือ 1.1 ก็แปลว่าเสีย 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์เหมือนกัน คราวนี้มันก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าอะตอมของประหลอดเนี่ยมันเอาพลังงานของอิเล็กตรอนไปทำอะไรอ่ะ โดยพลังงานที่อะตอมของประหลอดรับจากอิเล็กตรอนเข้าไปจากความรู้ในทฤษฎีอะตอมของโบร์ อะตอมต่างๆมันก็จะเอาพลังงานจากอิเล็กตรอนที่วิ่งเข้ามาเนี่ยดูดเข้าไปเพื่อให้อิเล็กตรอนของอะตอมอ่ะเปลี่ยนชั้นขึ้นไปด้านบนไง ในเรื่องระดับพลังงานถ้าเราเข้าไปในอะตอมมันจะต้องคายพลังงานแต่ถ้าอิเล็กตรอนที่อยู่ในอะตอมจะออกต้องดูดพลังงานเข้าไปเพื่อใช้ในการเปลี่ยนชั้นขึ้นแต่พลังงานที่ดูดไปเนี่ยจะเห็นได้ว่า มีค่าคงที่เป็นขั้นๆไปนะเช่นครั้งแรกคือ 4.9 ครั้งที่ 3 ก็ 4.9 ครั้งที่ 4 6.7 5 ก็ 6.7 6 10.4 จะเห็นได้ว่าพลังงานเนี่ยมันถูกดูดเป็นค่าๆไป แบบนี้ทำให้เราเข้าใจได้ว่ามันไม่ได้ดูดทุกค่าหรือก็สนับสนุนทฤษฎีอะตอมของโบร์ก็คือมันอยู่เป็นชั้นๆไง มาดูรูปอันนี้เพิ่มนิดนึงก่อนอันนี้ก็คือการทดลองที่ 2 คือเร่ง5อิเล็กตรอนโวลต์แต่หลังจากชนเสร็จพลังงานศักย์หยุดยั้งเหลือ 0.1 แสดงว่าเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นพลังงานถูกถ่ายโอนไปให้อะตอมของประหลอดก็คือ 0.1 อิเล็กตรอนโวลต์นั่นเอง และการที่มันถูกดูดเป็นช่วงๆแบบนี้มันก็จึงสรุปได้เป็นตามรูปนี้ว่าครั้งแรกที่เป็น 4.9 เนี่ยความหมายมันก็คืออิเล็กตรอนที่อยู่สถานะพื้นในอะตอมมันดูดพลังงานเข้าไปเพื่อเปลี่ยนจากชั้น 1 ขึ้นไปชั้น 2 ก็คือ 4.9 ครั้งที่ 2 6.7 เราก็ทราบใจได้ว่าคือชั้น 1 ขึ้นไปชั้น 3 ครั้งต่อมา 10.4 ก็คือชั้น 1 ขึ้นไปชั้น 4 นั่นเอง ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าในการชนกันระหว่างอิเล็กตรอนกับอะตอมอะตอมจะดูดกลืนพลังงานได้เพียงบางค่าเท่านั้นก็เนี่ยตามการทดลองและตามรูปนี้เลยอะไรไปด้วยเป็นการสนับสนุนความคิดของโบที่ว่า ระดับพลังงานของอะตอมมีค่าไม่ต่อเนื่องอันนี้ก็ไฮไลท์เหมือนกัน แต่มันขยายจากจุดอ่อนเดิมของโบที่อธิบายได้เฉพาะอิเล็กตรอน1ตัว แบบนี้ มันก็ไม่จะเป็นเฉพาะอิเล็กตรอน1ตัวของธาตุไฮโดรเจนเราก็ใช้เป็นธาตุชนิดอื่นก็ได้โดยใช้หลักการทดลองเหมือนกันก็เลยขยายความได้ว่าการทดลองของฟรังก์เฮิรตซ์เนี่ยสามารถอธิบายอะตอมที่มีอิเล็กตรอนมากกว่า1ตัวที่เป็นแก๊สได้ด้วยเพราะจากการทดลองเขาอ่ะมันไปชนกับหลอดที่บรรจุแก๊สอยู่ เติมอันนี้เข้าไปก่อน และถ้าเราจะไปประยุกต์หาระดับพลังงานของธาตุอื่นๆที่ไม่ใช่ไฮโดรเจนนะหลักการคือเราต้องใส่พลังงานเข้าไปจนกระทั่งอิเล็กตรอนเนี่ยมันหลุดออกจากอะตอมก็คือจากชั้น 1 ขึ้นไปชั้น infinity อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะ สมมุติว่าอันเนี้ยหลุดออกจากอะตอมเลยคือดูดพลังงาน 20 อิเล็กตรอนโวลต์ถ้าเราอยากรู้ระดับพลังงานชั้น 4 เราก็ต้องดูการลองที่อิเล็กตรอนมันดูดพลังงานแล้วเปลี่ยนชั้นขึ้นไปชั้น 4 ซึ่งจากการทดลองเนี้ยเรารู้แล้วว่าคือ 10.4 เราจะหาระดับพลังงานระดับพลังงานเนี่ยมันคือพลังงานที่อิเล็กตรอนคายออกจากชั้น infinity เพื่อลงมาในชั้นใดๆและคือในตอนพิสูจน์ระดับพลังงานก่อนหน้านี้ในทฤษฎีอะตอมของโบ E ระดับพลังงานเลยติดลบ เพื่อแสดงถึงการคายพลังงานออกมา อันนี้ลบ 13.6 หาร n กำลัง2ในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์เป็นสูตรระดับพลังงานของโบร์ ส่วนอันนี้จะเห็นได้ว่า 1 ขึ้นไป 4 ดูดพลังงาน 10.4 อิเล็กตรอนโวลต์ 1 ขึ้นไป infinity อันนี้พี่สมมุติมาว่า 20 อิเล็กตรอนโวลต์ เราก็จับเอาพลังงาน 2 เส้นนี้มาลบกัน ตรงส่วนนี้สีเขียวมันก็จะเป็นผลต่างพลังงานระหว่าง infinity กับชั้น 4 จากค่าสมมุติเราคำนวณมันได้ออกมาเป็น 9.6 กรณีแบบนี้เราก็สามารถสรุปได้ว่าชั้น 4 ของอะตอมตัวนี้ก็จะมีระดับพลังงานเป็นลบ 9.6 อิเล็กตรอนโวลต์ อ่ะเติมนี้เข้าไป จากนั้นมาดู อุปกรณ์ทดลองของฟรังก์เฮิรตซ์นะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ มันจะมีหลอดซึ่งบรรจุแก๊สณการทดลองนี้เราใส่ประหลอดเข้าไป จากนั้นจะมีการต่อความต่างศักย์ไฟฟ้า อันนี้ตั้งเป็น VA เป็นความต่างศักย์ที่ใช้เร่งให้อิเล็กตรอนที่หลุดจากขั้วแคโทดเคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในหลอดได้ แคโทดจะเป็นขั้วที่ให้อิเล็กตรอนนะ แล้วมันก็จะวิ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งต่ออยู่กับขั้วบวก ก็จะเป็นขั้วแอโนด เป็นขั้วที่รับอิเล็กตรอน จากนั้นอิเล็กตรอนที่มันวิ่งมันก็จะไปชนกับอะตอมของแก๊สที่อยู่ด้านใน อีกด้านหนึ่งเราจะต้องต่อความต่างศักย์อีกตัวหนึ่งอันนี้ตั้งเป็น VS นะ คือศักย์ไฟฟ้าที่ใช้หยุด โดยอันนี้ก็ต่อเป็นขั้วลบ เพื่อให้อิเล็กตรอนที่หลังจากชนเสร็จแล้วเนี่ยไปเจอขั้วลบ มันก็จะเกิดแรงไฟฟ้ามาต้านจนกระทั่งอิเล็กตรอนหยุด แล้วเราก็จะบันทึกว่า พลังงานที่ใช้หยุดตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็จะเท่ากับพลังงานที่เหลืออยู่ของอิเล็กตรอนหลังการชน ปัญหาก็คือเราจะรู้ได้ไงอะว่าอิเล็กตรอนมันหยุดแล้วอะโดยเราจะรู้ว่าอิเล็กตรอนหลังจากชนแก๊สและมันหยุดแล้วเนี่ย เราจะดูได้จากกระแสไฟฟ้าที่ไหล I จากสูตร I เท่ากับ Q ส่วน T ถ้าอิเล็กตรอนมันหยุดแล้วเนี่ยก็แปลว่าไม่มีพลังงานจลน์ อิเล็กตรอนก็คือวิ่งไปต่อไม่ได้ ไม่มี Q กระแสไฟฟ้าเป็นศูนย์แล้วเราก็บันทึกค่า VS ศักย์หยุดยั้ง โดยตรงที่อิเล็กตรอนถูกศักย์หยุดยั้งมาต้านเนี่ยพลังงานจลน์ที่เคยมีอยู่มันก็จะไปเท่ากับ EP ต้านเนื่องจากขั้วไฟฟ้าที่ต่อนะก็คือเป็น QVS ดังนั้นหลอดของฟรังก์เฮิรตซ์มันก็เลยมีแรงกำเนิด2ตัวนะ ฝั่งนี้ใช้เร่งให้เคลื่อนที่ขั้วบวกของที่ใช้เร่งมันก็จะไปต่อเชื่อมกับ ขั้วบวกของศักย์ที่ใช้หยุดยั้งฝั่งหนึ่งศักย์ไฟฟ้าเป็นลบ อีกฝั่งหนึ่งศักย์ไฟฟ้าเป็นบวก ภายในนี้ก็จะมีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นด้วย เติมรูปนี้เข้าไป มาดูกันที่ x 27นะครับ ข้อนี้จะเป็นโจทย์การทดลองของฟรังก์และเฮิรตซ์นะครับ จากการทดลองของฟรังก์และเฮิรตซ์พบว่า ศักย์กระตุ้นของอะตอมของไอประหลอดมีค่า 4.9 6.7 แล้วก็ 10.4 โวลต์ครับ ถ้าให้อิเล็กตรอนที่อยู่ในสถานะกระตุ้นในระดับที่ 2 ลดลงสู่สถานะกระตุ้นระดับแรกนะครับ กระตุ้น2เนี่ยความหมายของมันก็คือ จะอยู่ที่ชั้นที่3นะครับของระดับพลังงานนะครับ ส่วนกระตุ้นแรกเนี่ยความหมายมันคืออยู่ชั้นที่2ครับ ส่วนชั้น1เนี่ยเขาจะมีชื่อว่าสถานะพื้นนะครับ อันนี้เราก็อธิบายเพิ่มนะครับ สถานะกระตุ้นระดับที่2นะครับก็คือ n เท่ากับ3ส่วนกระตุ้นแรกก็คือ n เท่ากับ2ครับ ประโยคคำถามโฟตอนที่ถูกปล่อยออกมาจะมีพลังงานกี่อิเล็กตรอนโวลต์อันนี้ก็ตั้งมันจะไป E ครับ ฟรังก์กับเฮิรตซ์เนี่ยเขากำลังสนับสนุนการทดลองของโบนะครับ ที่กล่าวไว้ว่าอะตอมเนี่ยจะมีอิเล็กตรอนอยู่เป็นชั้นๆที่ไม่ต่อเนื่องนะคือมันจะเป็นชั้นที่เฉพาะ ซึ่งเราก็วาดรูปประกอบเลย มีอิเล็กตรอนอยู่เป็นชั้นๆมีชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4โดยการที่อิเล็กตรอนถ้าจะเปลี่ยนชั้นลงนะครับ มันก็จะมีการคายพลังงานออกมาครับ ในรูปของโฟตอน ซึ่งฟรังก์ก็เคยอธิบายว่าแสงจะเป็นก้อนพลังงานนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นคลื่นไฟฟ้าได้ด้วย แต่ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนชั้นขึ้นนะครับอิเล็กตรอนตัวนี้ที่อยู่ในอะตอมนะครับ มันจะต้องดูดพลังงานขึ้นไปครับ ข้อนี้โจทย์มันถามการเปลี่ยนชั้นจากชั้น2ไปชั้น3แสดงว่าเขาต้องการถามหาพลังงานที่คายออกมาในรูปของโฟตอนนะครับ โดยจากการทดลองของฟรังก์เฮิรตซ์เนี่ยศักย์ที่ใช้กระตุ้นของอะตอมประหลอด 4.9 เนี่ย มันก็คือมีการที่มีอิเล็กตรอนด้านนอกนะครับ วิ่งมาชนกับอะตอมของประหลอดตัวนี้ แล้วอะตอมของประหลอดมันก็ดูดพลังงานจากอิเล็กตรอนตัวนี้นะครับ เพื่อทำให้อิเล็กตรอนที่อยู่ในตัวอะตอมประหลอดเนี่ยเปลี่ยนชั้นขึ้นครับ ครั้งแรกเนี่ย 4.9 ที่อะตอมประหลอดมันดูดไปก็เลยใช้เปลี่ยนจากชั้น 1 ขึ้นไปชั้น 2 ครับ จากนั้น 6.7 อันนี้ก็คือความหมายคือดูดจากชั้น 1 ขึ้นไปชั้น 3 ครับ แล้วก็ 10.4 ก็คือดูดจากชั้น 1 ขึ้นไปชั้น 4 ครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นได้ว่าระดับพลังงานไม่มีค่าไม่ต่อเนื่องนะครับ ถ้ามันต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะไม่ดูดเป็นค่าแบบนี้ มันก็จะดูดทุกค่าเลย พอเราได้เส้นพลังงานแบบนี้แล้ว เป้าหมายเขาต้องการถามหาชั้น 3 เปลี่ยนเป็นชั้น 2 ครับ เราต้องการถามหาพลังงานสีชมพู เราก็เลยจับเอา 4.9 ตัวนี้ครับ ไปลบกับ 6.7 สองเส้นนี้ลบกัน มันก็จะกลายเป็นเส้นเป้าหมายของเรานะครับ 6.7 ก็ตั้งเป็น E3 นะครับ ส่วน 4.9 ตั้งเป็น E2 ที่เปลี่ยนขึ้นไปชั้นที่ 2 เราก็จะเอา E3 ไปลบกับ E2 ครับ ก็คือเอา 6.7 ไปลบ 4.9 พลังงานที่คายออกมาก็เลยเป็น 1.8 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อ 1 ครับ มาดูกันที่ x 28 นะครับ ข้อนี้จะเป็นการทดลองของฟรังก์และเฮิรตซ์นะครับ จากโจทย์เขาบอกว่าจากการทดลองของฟรังก์และเฮิรตซ์เพื่อแสดงระดับพลังงานในอะตอมมีค่าไม่ต่อเนื่อง ได้ผลการทดลองดังนี้ คือฟรังก์กับเฮิรตซ์เนี่ยเขาทำการทดลองเพื่อสนับสนุนโบนะครับ ที่กำลังจะบอกว่า อะตอมเนี่ยจะมีอิเล็กตรอนอยู่เป็นชั้นๆนะครับ ไม่ต่อเนื่อง แต่ตอนโบอธิบายได้เฉพาะไฮโดรเจน แต่ฟรังก์กับเฮิรตซ์เนี่ยจะอธิบายขยายความธาตุอื่นๆ นอกจากไฮโดรเจนด้วยครับ มีตารางการทดลองให้มันนะครับ อันนี้เขาทดลองทั้งหมด 4 ครั้ง VA คือเป็นความต่างศักย์ที่ใช้เร่งอิเล็กตรอนนะครับ เข้าไปชนกับ อะตอมของแก๊สนะครับ ส่วน VS จะเป็นศักย์ที่ใช้หยุดยั้งนะครับอิเล็กตรอนหลังจากที่ชนกับแก๊สแล้ว นี่ครับมันจะมีลักษณะนี้เป็นอะตอมของแก๊สต่างๆเร่งอิเล็กตรอนตัวนี้ครับวิ่งเข้าไปชนกับอะตอมของแก๊ส หลังจากชนเสร็จนะครับเราจะใช้ศักย์หยุดยั้ง เพื่อมาหยุดอิเล็กตรอนตัวนี้หลังจากการชน โดยเราจะใช้ E 1เท่า E 2นะครับหลังชนเนี่ยอิเล็กตรอนตัวนี้จะมีพลังงานจลน์ แล้วก็ใช้ศักย์ไปหยุดยั้ง ก็จะเกิดเป็นพลังงานศักย์ไฟฟ้าขึ้นมานะครับซึ่งจะทำให้รู้พลังงานที่เหลืออยู่ของอิเล็กตรอนหลังจากการชนนะครับ โดยพลังงานที่หายไปนะครับของอิเล็กตรอนหลังจากการชนก็คือมันเกิดจากการที่ อะตอมของแก๊สเนี่ย มันจะดูดพลังงานนะครับจากอิเล็กตรอนที่เข้าชนเพื่อทำให้อิเล็กตรอน ที่อยู่ในชั้นของอะตอมนะเปลี่ยนชั้นขึ้นไปด้านบนครับ จะเห็นได้ว่าจากการทดลองเนี่ยมันไม่ได้ดูดทุกค่านะครับเช่นครั้งที่1เขาใช้ศักย์ที่ใช้เร่งเนี่ยคือ40โวลต์นะครับ โดย VA อยู่ข้างล่างครับเป็นความต่างศักย์ที่ใช้เร่งอิเล็กตรอนให้ไปชนกับอะตอมของก๊าซ ส่วน VS ศักย์ที่ใช้หยุดยั้งนะครับใช้40เหมือนกัน VS ก็เป็นความต่างศักย์ที่หยุดยั้งอิเล็กตรอนที่หลุดออกมานะครับครั้งที่1เนี่ยศักย์หยุดยั้งก็ใช้40แปลว่าหลังการชนเนี่ย อิเล็กตรอนที่วิ่งเข้าไปไม่ได้เสียพลังงานเลยนะครับเพราะพลังงานยังเท่าเดิม จากนั้นพอทำการทดลองครั้งที่2นะครับใช้ศักย์ที่เร่ง40.8 แต่ความต่างศักย์ที่ใช้หยุด0แปลว่าอิเล็กตรอนตัวนี้ มันเสียพลังงานหมดเลยครับ อันนี้ก็คือการเสียพลังงานให้กับอะตอมของแก๊สครั้งที่1พอทำการทดลองครั้งที่3นะครับเร่งใช้45ความต่างศักย์หยุดยั้งใช้ 4.2 ก็ จับมาลบกันนะครับตัวนี้พลังงานที่หายไปมันก็จะเท่ากับ 40.8 เหมือนกันนะครับ จากนั้นพอเราทำการทดลองครั้งที่4เพิ่มศักย์ที่เร่งเป็น 48.8 นะครับ ความต่างศักย์ที่ใช้หยุดยั้งจะเหลือ0แปลว่าอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่2นะครับที่อะตอมของแก๊ส รับพลังงานจากอิเล็กตรอนที่เข้าชนนะครับ อันนี้ก็เป็น 40.8 จากนั้น เขามีการทำการทดลองต่อนะครับ โดยกำหนดให้ถ้าใช้ VA นะครับเป็น 55 โวลต์ อะตอมของแก๊สเนี่ยจะแตกตัวเป็นไอออน อะตอมของแก๊สแตกตัวเป็นไอออนหมายความว่า อิเล็กตรอนที่อยู่ในอะตอมนะครับมันจะหลุดออกไปด้านนอกเลย ไอออนคือธาตุที่ได้รับหรือเสียอิเล็กตรอนครับแต่แตกตัวแบบนี้แปลว่าอิเล็กตรอนมันจะหลุดออกไปข้างนอกนะครับ ประโยคคำถามครับจงหาระดับพลังงานของอิเล็กตรอนในชั้นที่2ในอะตอมของแก๊สนี้ เราก็มาเขียนระดับพลังงานของอะตอมของก๊าซนี้เลย ครั้งแรก 40.8 ความหมายมันก็คือจากชั้นที่1นะครับ อะตอม ของก๊าซตัวนี้ มันก็จะรับพลังงานจากอิเล็กตรอนที่เข้าชนนะครับแล้วก็เปลี่ยนชั้นขึ้นไปชั้นที่2ครับ ใช้ 40.8 จากนั้นครั้งต่อมาก็คือ 48.4 นะครับคืออันนี้ ครั้งที่ 2 ก็แปลว่าอะตอมของแก๊สมันรับพลังงานแล้วก็อิเล็กตรอนในอะตอมมันเพิ่มขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ ก็คือขึ้นไปอยู่ชั้นที่ 3 ส่วน 55 โวลต์แตกตัวไปไอออนก็หมายความว่าจากชั้น 1 นะครับ ออกไปด้านนอกเลยก็คือชั้น infinity อ่ะเราก็วาดรูปเป็นระดับพลังงานของอะตอมของแก๊สนี้นะครับ ประโยคคำถามเนี่ยโจทย์สั่งหาระดับพลังงาน นิยามของระดับพลังงานคือเป็นพลังงานนะครับที่อิเล็กตรอนคายออกจากชั้น infinity นะครับ เพื่อลงไปในชั้นใดๆในกรณีที่เขาต้องการหาระดับพลังงานชั้นที่ 2 ความหมายมันก็คือเป็นอิเล็กตรอนที่อยู่ด้านนอกหรือชั้น infinity นะครับลงไปชั้นที่ 2 เราก็จะดูจากเส้นพลังงานที่เราวาดรูปนะครับ เส้นสีชมพูคือเป้าหมายของเรา มันก็จะเกิดจากการที่มีเส้นนี้นะครับ พลังงานที่ใช้ 40.8 ไปหักล้างกับเส้นนี้ครับ ที่ออกไปใช้ infinity คือ 55 ดังนั้นระดับพลังงานชั้นที่ 2 ของเราก็เลยเกิดจากเอา 40.8 นะครับ ไปลบกับ 55 ลบกันแล้วก็จะกลายเป็นลบ 14.2 อิเล็กตรอนโวลต์ครับ พลังงานที่ติดลบก็คือแสดงถึงพลังงานที่มันคายออกนะครับ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อ 3 ครับ